สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็วันนี้ได้รถสภาพป้ายแดงเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ เป็น Z หนึ่งสองห้า Pro นะครับคันนี้คันนี้ Z หนึ่งสองห้า Pro รถก็จดทะเบียนปีนี้เช่นกันนะครับ อายุรถประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็เลขไมล์วิ่งไป หกร้อย โลนะครับ รถเจ้าของซื้อเงินสดมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันเลยว่าใหม่แค่ไหนนะครับ นี่เลยอ่าเริ่มจากด้านหน้าตัวรถนะครับ รถไม่มีรอยล้มชนนี่ก้านมือเบรกไม้แฮนด์ไม่มีรอยถลอกนะครับ ชุดสายไฟด้านหน้าดำสนิทหมดเลย นี่ครับผม แล้วก็ดูหน้ากาก อันนี้รถผมต้องแจ้งก่อนนะว่ารถผมไม่ได้ล้างให้นะครับ รถมาจากเจ้าของสภาพเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะครับ ชุดสีอะไรก็ยังเงาเงาอยู่เลยนะครับผม แล้วก็ ลองดูที่บังโคลนหน้านะครับ ไม่มีรอยล้ม นี่ครับ แล้วก็ดูยางนะครับ เส้นแถบสีอะไรติดอยู่ร่องยางหนานะครับ ขนอ่อนยางติดครบ อ่าแล้วก็ดูที่จานเบรกของรถกันนะครับ จานเบรกนี่ผิวเนียนเลยนี่สภาพใหม่กริบเลยนะครับ มาร์คสีต่างๆก็ยังติดอยู่นะครับอ่าเนี่ย จานเบรกผิวเนียนนะครับ นี่สัมผัสให้ดูเลย อ่าไล่มาที่ด้านข้างของตัวรถกันนี่นะครับ ชุดสีเงานะครับ คันนี้จะเป็นสีออก เทาๆ เทาๆปนเขียวนะครับ ไม่แน่ใจนะสีเนี่ยลองเนี่ยดูนะครับ มันสีออกเทาๆนะ แต่เวลามันโดนแสงแดดมันเหมือนมันเรืองเรืองแสงนะครับ อ่ะ นี่เป็นตัวหนึ่ง Z หนึ่งสองห้า Pro นะครับ เราลองดูชุดสายไฟแล้วก็พวกไดสตาร์ท ข้างเครื่องนะครับ ว่าใหม่ไหมนี่โครงนะครับดำสนิทเลย นี่หัวเครื่องยังดำขนาดนี้นะครับ อ่ะเรามาดูจานเบรกด้านหลังนะครับ ผิวเนียนเหมือนกัน นี่นะครับร่องยาง วันนี้ผมพูดน้อยนิดนึงนะครับพอดีเจ็บคอ อ่านี่ครับ แล้วก็ลองดู ชุดสีด้านหลังนะครับ นี่สวยเลย นี่ข้างเครื่องก็สวยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ตัวรถกันนะครับ ว่าคันนี้วิ่งไปกี่โล นี่มาเปิด หน้าปัดขึ้นมามันจะขึ้นแบบนี้เลย อ่า สวยนะครับ แล้วก็ รถนะครับวิ่งไปหกร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ เครื่องอะไรตอนนี้เย็นๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเอามือสัมผัสคอท่อให้ดูนะครับ ว่าเครื่องเย็นจริง อ่า เดี๋ยวลองดูคอท่อนะครับ คอท่อดำสนิทไร้สนิมเลย อันนี้คือคอท่อเดิมนะ นี่เอามือจับคอท่อได้เลยนะครับ คอท่อเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ที่รอบเดินเบานะครับ สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ สตาร์ทมือทีเดียวเลย กดเบาๆติดเลยนะครับ ลองดูเข็มวัดรอบกัน เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปฟังเสียง เครื่องด้านข้างกันนะครับ นี่เสียงเครื่องเงียบเลยนะครับผม แล้วก็ ท่อของคันนี้นะครับ จะอยู่ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องของตัวรถ นี่เสียงเงียบเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่าลอง โอเค เราสามารถดับสวิตช์เครื่องได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ อ๋อ แล้วก็คันนี้มีกุญแจให้สองดอกนะครับ แล้วก็มี book service ให้ครบ สภาพเหมือนรถป้ายแดงเลย ซื้อจากป้ายแดงมีอุปกรณ์ให้ยังไงคันนี้มีให้หมดเหมือนกันนะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่าตัวรถก็คือคันนี้เป็นทะเบียนจองนะครับ เออเนี่ยครับเลขนี้เลยหนึ่งหกแปดนะครับ เลขมงเลขมงคลนะครับ คันนี้เจ้าของเขาจองเลขทะเบียนเอาไว้ให้นะครับผม แล้วก็คุยเรื่องราคาตัวรถกัน Z หนึ่งสองห้า เออ Z หนึ่งสองห้า Pro ตอนนี้นะครับ อยู่หน้าโชว์รูมนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นหกพัน แล้วก็คันนี้เจ้าของเพิ่งซื้อมาได้แค่เดือนเดียวนะครับ ผมเอามาขายให้ในราคามือสองนะครับ ถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณผมขายนะครับ เพียงแค่
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ก็จะประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือได้สภาพตัวรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ บริการจัดส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลให้นะครับ ส่วนค่าส่งต่างจังหวัดนะครับ ทางร้านช่วยออกให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทางร้านช่วยออกให้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะมาดูคันจริงนะครับ สามารถมาดูได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ ยังไงก็ฝาก Z หนึ่งสองห้า Pro เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิดหากใครจะไปซื้อป้ายแดงก็ลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ ได้รถ สภาพป้ายแดงแต่ในราคาที่มือสองเลยนะครับ ขอบคุณครับ